เราก็
Matrix ครับของ Pilot นะครับลำนี้
การซ้อมครับเทียบรันเวย์
น่าจะเอ่อ
สถานที่
ตัว ท่อปรับองศาได้นะครับตัวนี้ สามารถบิน prop ได้นะครับ เป็นตัว รุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Pilot นะครับ
เขามาตั้งแต่หกโมงแล้วเขาโทรเขาเขาส่งข้อความหาผมบอกว่ามาถึงแล้วแต่พอพอผม
เครื่องตัวนี้สตาร์ทนุ่มดี
เออ
มาถึงเห็นรถกระบะ
อันนี้มัน gen ใหม่อ่ะ
ตัววีวีวิน
ไม่รู้ไปไหนกัน
อ่า อ๋อเหรอ ไม่ใช่
แต่พี่
อ๋อ นึกว่าไอ
ใช่
้
พี่เอครับ วันนี้พี่เสียชื่อแล้วพี่มาถึงไม่บินเลย
ไอ้นั่นตัวใหม่ gen ใหม่อะ สวีวิน
เครื่องเครื่องอะไรเจ
พี่ปูนผมว่าเตรียม
น่าจะเป็น gen ใหม่นะผมว่าน่าจะเป็นไอ
เจนใหม่
เออมันติดใหม่จะสีขาว
ดูแล้ว ตก
อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันดับหลับดับแล้วสตาร์ทแป๊บเดียวเอง
ใช่
ดับเออ
ค่อย
วันนี้นะครับอ่าจะมี
เออ
ผู้ช่วยนะ